Going under. Oh.
จึงต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกลุกคลานจนเป็นแผลบ่เศร้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับพ่อกันกับผมอีกแล้วครับตูมตาม Channel ครับผมมื้อนี้อารมณ์ดีพามากินซอยจุอีกแล้วครับซอยจุครับผม ผักเข้ากับสิมีผักกาดหินแก้วขมขมอำลำเห็ดเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็มีบักแข้งขม แล้วก็มี ผักอย่างก็ผักอย่างว่า ผักนอกหรือใบบัวบกครับผม แล้วก็มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวใส่แล้วข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ลูกอีสานต้องกินข้าวเหนียวแม่นว่าพี่น้องเอ้ย ขอเป็นกำลังใจให้ลูกอีสานใจทินทุกคนหรือ ยูทูบเบอร์มือใหม่สำหรับผมกับเพิ่งหัดเฮ็ด YouTube ใหม่ครับผม โอเคครับ เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายคำแหกคำแรกแหกหมานจัดไปครับพี่น้อง แกเอาครับคุยเอาเลยครับคุยเอาแซ่บดิ อืม เออแซ่บตัวหนึ่ง ดอก ดอกบ้านเฮา โอ้ยหวานจ่วยอืมคือข้าววะข้าววะ ขออนุญาตพี่น้อง อ่า โอ้โคตรแซ่บพี่น้อง หั่นเตากันนะหั่นเตา สมชายนั่นหนา ไงๆนั่นหนาพี่น้องเอ้ยคำนี้เพื่อพี่น้องสุขูสุคนเด้อครับเด้อ ผู้ใดเขามาเบิ่งใหม่กับฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อครับเด้อ แข่งผมครับ อืม แซ่บเสยป่ะ อืม แซ่บเสย แซ่บเสยผม <laughs> เดินเหนือมาเครื่องโลพี่น้อง แซ่บเสย ผักกาดเฮียนใบซ้ำหนาผมพี่น้องเอ้ยใหญ่ครับใหญ่ขอโทษ กินเนื้อต้องกินผักได้หลายครับ มันย่อยง่าย ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่กินดิบเด้อครับเด้อ เนื้องามงามเนื้อ เนื้อเวียดนาม เนื้องัวเวียดนามแซ่บ หั่นเต๋าพี่น้อง คำนี้ หวานจ่วย อืม เสียงหย่ำบักแข้งกรอบครับกรอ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 บ ฝากเป็นกำลังใจให้ ให้ YouTube มือใหม่นำแหน่เด้อครับเด้อ จังใดก็ให้มันฮอดพันซับสไครบ์ไวๆแหน่ อยากให้เฮ็ดหยังอยากให้กินหยัง แนะนำกันมาได้เลยครับเด้อ ครับหวาน หวานจ่วย อืม กินกับบักแข้งขมหวานอำลำเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายกินอย่างเดียว อยากให้เฮ็ดคลิปแนวใดก็แนะนำผมมาได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเดี๋ยวผมสิสอนเฮ็ดอาหารอยู่ครับ อยากได้เมนูหยังครับผม ก็แซ่บว่ะ อืม กินบ่ได้หลายคือเขาเจ้ากินหน่อยๆก็อิ่มแล้วผม แต่เพิ่นกินดูเด้ <laughs> เอาล่ะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไป มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คำเว้าใดคำจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยนำแหน่เด้อครับเด้อ YouTube มือใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ แจ๋ว